เตือนสติ 6 สิ่งอันตราย ห้ามลืมในรถเด็ดขาด เช็คลิสต์ 6 สิ่งของติดตัว แต่แฝงอันตราย ห้ามลืมทิ้งไว้ในรถกลางแดดจัดเด็ดขาด ก่อนเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับ จอดรถตากแดดบางครั้งก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ยิ่งในปัจจุบันที่จำนวนรถยนต์เพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ การจะหาที่จอดในร่มย่อมหาได้ยากยิ่งขึ้น ฉะนั้นจึงอยากจะขอแนะนำข้อควรระวัง 6 สิ่งของที่ห้ามทิ้งไว้บนรถร้อนๆเป็นอันขาด เพราะอาจทำให้เกิดเหตุการณ์น่าอนาจใจได้ครับ 1. โทรศัพท์มือถือ ความร้อนทำให้วงจรภายในโทรศัพท์ได้รับความเสียหาย และแบตเตอรี่โทรศัพท์เกิดการระเบิด โดยเฉพาะหากเปิดใช้งาน จะทำให้ความร้อนสูงขึ้น จึงเสี่ยงต่อการระเบิดได้ ทางที่ดีควรพกโทรศัพท์ติดตัวไว้เสมอดีกว่านะครับ 2. แบตเตอรี่สำรอง ไอเทมของคนยุคใหม่ที่ไม่ว่าใครก็ต้องมี นั่นก็คือแบตสำรอง ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นแบตชนิดลิเธียมไอออนที่ไวต่อปฏิกิริยาทางเคมี เมื่อเจอความร้อนสูง อาจทำให้เกิดการลัดวงจร ส่งผลให้เกิดการระเบิดได้ครับ 3. แผ่นยางกันลื่น แผ่นยางกันลื่นสำหรับวางโทรศัพท์ที่มักวางไว้เหนือแผงคอนโซล แม้ว่าจะไม่เกิดการระเบิดเหมือนข้ออื่นที่ผ่านมา แต่อาจละลายติดไปกับคอนโซลได้ หากได้รับความร้อนเป็นเวลานานนะครับ 4. ไฟแช็กห้ามทิ้งไว้ในอุณหภูมิสูงกว่า 50 องศาเซลเซียส หรือถูกแสงแดดเป็นเวลานาน เพราะแก๊สที่สะสมเกิดจากเชื้อเพลิงของเหลวในไฟแช็กจะขยายตัวจนอาจจะระเบิดได้ครับ 5. กระป๋องสเปรย์ เมื่อถูกความร้อนจะทำให้วัตถุสารเคมีและแก๊สในกระป๋องขยายตัว จึงเกิดประกายไฟหรือระเบิดได้นะครับ 6. น้ำแข็งแห้ง เมื่อน้ำแข็งแห้งระเหิดจะกลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้ผู้ที่อยู่ในห้องโดยสารหมดสติ เพื่อความปลอดภัยควรเก็บไว้ในภาชนะที่มีช่องระบายอากาศ แยกจากห้องโดยสารรถยนต์ หากเก็บในห้องโดยสารควรเปิดกระจกรถเพื่อระบายอากาศนะครับ หากจำเป็นที่จะต้องเก็บสิ่งของเหล่านี้ไว้บนรถ ก็ควรเก็บไว้ในที่ที่ไม่โดนแสงแดดโดยตรง เช่น กล่องเก็บของคอนโซลหน้า หรือใต้เบาะที่นั่ง ก็จะช่วยลดความเสี่ยงลงได้อีกทางหนึ่งครับ